From long, long ago, a tale is told of a hunter who saw a flying maiden. She loved to fly down and play in these waters, so he decided to capture her. On one particular day, when seven maidens came to play in the waters together, this hunter stole one set of silver attire a maiden had been wearing and used it to entrap one of them. This is the story of the people known as Dara-ang or Palaung. Journey of the ethnic that never ends. The stories of Nang Doi Ngern, the Silver Maiden, and Nang Fa, the Angel, or Nang Pun. These are ancient oral traditions, various tales passed down through generations by the Dara-ang people, and they all have their origins.
เขาอธิบายว่าไอ้ตามตำนานเนี่ยคนปลองเนี่ยมันมาจากนางนางฟ้าที่ลงมาเล่นน้ำในสระนะครับแล้วก็ถูกนายพรานเอาบ่วงไปคล้องลงมาแล้วก็เลยทำให้นางฟ้าในองค์นี้ก็กลับคืนไปสวรรค์ไม่ได้ก็เลยแต่งงานอยู่กินกับคนธรรมดาก็กลายเป็นต้นตระกูลของพวกปลองอันนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนกับเป็นนิทานที่เรียกว่าเป็นอะไรเป็นตำนานว่าด้วยการกำเนิดของมนุษย์ของพวกปลองขึ้นมาเขาก็จะนับถือถือว่าตัวเข็มขัดที่รอบเอวแล้วก็หรือที่ทำด้วยเงินหรือทำด้วยหวายเนี่ยมันก็มีความศักดิ์สิทธิ์ที่จะใช้เหมือนกับว่ามีอำนาจที่จะปกป้องภัยอันตรายที่จะมาที่จะมารบกวนเขาได้นะฮะแต่ขณะเดียวกันก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นสัตว์เป็นอัตลักษณ์ของเขาที่ที่ทำให้เขาแตกต่างไปจากกลุ่มชาติพันธุ์อื่นนะ
The stories of the Palaung or Dara-ang have been researched by many scholars. One such scholar is Associate Professor Doctor Mali Sitthikiangkrai.
Dara-ang เป็นใครมาจากไหน คือมีเอกสารบอกนะคะว่าดาราอ้างเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ทางอยู่นานแล้วก็อพยพมา แล้วก็มาอยู่ที่พม่า แต่ว่าเท่าที่เราถามจากดาราอ้างที่มาจากพม่าเนี่ยเขาไม่ค่อยพูดถึงว่าเขามาจากทางจีน เขาก็จะพูดถึงประวัติเขาเนี่ยว่าเขามาจากดอยลาย มาจากเมืองกึ๋ง มาจากดอยซอหรืออะไรแบบนี้ คือพื้นที่เหล่านี้เนี่ยอยู่ในประเทศพม่า อยู่ทางรัฐฉานตอนใต้ทั้งหมด เราก็จะสังเกตได้ว่า คนดาราอ้างกับคนไทยใหญ่เนี่ยจะนับถือศาสนาพุทธเหมือนกัน แล้วก็เป็นพุทธ ที่เข้มงวดนะคะ คือลูกหลานเนี่ยลูกผู้ชายเนี่ยจะได้เรียนหนังสือและต้องบวชเรียน แม้ว่าจะมาอยู่ที่เมืองไทยในช่วงแรกๆเนี่ยถ้าเราไปที่บ้านดาราอ้างเราก็จะเห็นหิ้งพระ ชัดเจนมากเลยค่ะ มีหิ้งพระพระพุทธรูปอยู่ อันนี้แม้ว่าเรื่องเจเนติกเนี่ยเราดิฉันอาจจะตอบไม่ได้ แต่เราเห็นมิติทางวัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่เขาอยู่ร่วมกันว่าเป็นอย่างไรค่ะ
In Upper Thailand, especially in Chiang Mai and Chiang Rai provinces, there are two groups of Dara-ang. Black Dara-ang and Red Dara-ang. Their clothing styles differ significantly.
คือคนข้างนอกเนี่ยจะเรียกเขาว่าเป็นปะหล่อง ปะหล่องกับปะดองไม่เหมือนกันนะคะ ปะดองอีกอันนึงก็คือกะเหรี่ยงคอยาว แต่นี่คือปะหล่องถูกเรียกว่าเป็นปะหล่อง ทีนี้เขาเรียกตัวเองว่าดาราอั้ง ดาราอั้งที่มาที่เมืองไทยเนี่ยมีดาราอั้งดำกับดาราอั้งแดง เท่าที่ฉันมีข้อมูลเนี่ยดาราอั้งที่มาจากพม่าในช่วงประมาณปี สองห้าสองหนึ่ง สองห้าสองสาม ช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เนี่ยเป็นดาราอั้งแดงมาก่อนนะคะเออจริงๆแล้วมีคนหนึ่งเนี่ยนายอำเภออยู่ที่หมู่บ้านดาราอั้งที่ฝั่งพม่า แล้วแกก็มาดูลู่ทางก่อน แกเคยเล่าให้ฟังว่าตอนที่เดินมาเนี่ยแกก็ไม่รู้หรอกว่านี่ประเทศไทย แต่ก็เดินมาเพราะว่าอยู่ที่นั่นน่ะมันมีทั้งทหารว้า ทหารไทยใหญ่แล้วก็ทหารพม่า เพราะฉะนั้นเขาก็จะโดน กระทำหลายด้าน เพราะฉะนั้นเขาก็คิดว่าเขา เอ่อเดินทางอาจจะต้องหาที่ที่อยู่ที่ใหม่ เขาก็เลยเดินทางมาแล้วก็มาที่ชายแดน ก็คือชายแดนไทยพม่าตรงบริเวณที่เราเรียกว่าบ้านนอแล หรือใกล้ๆกับสถานีเกษตรอ่างขาง วิธีการอพยพของเขาเนี่ยเขามากลุ่มเล็กๆก่อน แล้วเขาก็ส่งข่าวกัน และเดี๋ยวกันก็มาอีกมาอีกมาอีก จริงตอนนี้ก็ก็มีดาราอั้งมาอยู่เรื่อยๆนะคะนี่คือดาราอั้งแดง พอก็มาอยู่ที่นี่แล้วก็นายนโมเนี่ยลุงนโมเนี่ยก็ได้ไปเข้าเฝ้ารัชกาลที่เก้าแล้วก็เข้าใจว่าได้ถวายพระพุทธรูปนะคะค่ะแล้วก็ในหลวงรเก้าเนี่ยได้ให้เงินเหลืออะไรเนี่ยค่ะแล้วชาวบ้านก็เอาเงินนั้นมาสร้างอะไรสักอย่างยังจำไม่ได้ ชาวบ้านก็รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างมาก เราลองคิดดูว่าในช่วงนั้นที่เขาอพยพมาเนี่ยเขาไม่มีอะไรเลยไม่มีแผ่นดินจะอยู่ไม่มีอะไรแต่ว่าในหลวงเนี่ยบอกถ้าอยู่ที่นี่ขอให้อยู่ดีๆก็ได้อยู่ที่นี่นะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้ทำงานกับโครงการหลวงเกษตรอ่างขางต่อมาก็มีดาราอั้งดำอพยพมาอีกดาราอั้งดำเนี่ยก็มาจากเมืองกึ๋งจริงๆที่เมืองกึ๋งเนี่ยก็มีดาราอั้งแดงอยู่เหมือนกันนะคะแต่อาจจะมีส่วนน้อยส่วนใหญ่อาจจะเป็นดาราอั้งดำเขาก็อพยพมาอีกดาราอั้งดำกลุ่มนี้เนี่ยก็ไปทำงานอยู่ที่สวนส้มค่ะแล้วก็ค่อยๆกระจายตัวค่ะ
Academics classify their language as part of the Mon Khmer family. Whether red or black Dara-ang, Buddhism remains their spiritual anchor. Most black Dara-ang reside in Tung Kwang Tong, in Fang district of Chiang Mai province, and use this Tung Kwang Tong monastery to stage traditional ceremonies like Buat Luk Kaew ordinations.
เขาเรียกว่าบวชลูกแก้ว บวชลูกแก้วเพื่อให้ลูกหลานเด็กของดาราอ้างเนี่ยได้ศึกษาหลักหลักของพระธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเด็กบางคนไปบวชเรียนไปบวชห้าวันสิบวันสิบห้าวันก็มีแต่บางคนไปบวชสามปีหกปีบวชเรียนก็มีแล้วก็การในการเรียนการสอนของเขาเนี่ยเราก็จะได้ให้เขาได้รู้ว่าอ๋อเขาในการอยู่ในสังคมเขาให้เขามีหลักธรรมในการใช้ชีวิตในการปฏิบัตินะครับก็จะประมาณนี้ในส่วนของในรอบหนึ่งปีตั้งแต่เมษาจนถึงเมษาน่ะก็จะมีประมาณนี้
And Hae Poi Sang Long procession for ordination, as well as sacred umbrella raising ceremonies. This is because most Dara-ang in Thailand are Buddhists and strictly adhere to these traditional customs.
คำว่าลูกแก้วก็เปรียบเสมือนลูกเทวดา เพราะฉะนั้นเวลาบวชลูกแก้วก็ต้องมีคนดูแลและคุ้มครองและปกปักรักษาตลอด อย่างเช่นในเดือนพฤษภาวันที่สามถึงวันที่ห้าที่สำนักสงฆ์ทุ่งกวางทองก็จะมีงานบวชลูกแก้วหรือว่าปอยสางลองนะครับ อันนี้ก็ตามประเพณีความเชื่อ ไม่ใช่แค่ความเชื่อเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมมาตั้งแต่สมัยเก่าถึงยุคปัจจุบันเป็นการที่เราได้ทำลูกแก้วเป็นประจำทุกปีครับ
For example, in Ban Nor Lae, the Red Dara-ang or Red Palaung practice Rod Nam Dam Hua, or pouring water on the elders' hands to ask for blessings, and believe it allows their children and grandchildren to ask for forgiveness from their elders.
เออจาก มาสะเพออนาเรากาได้มันอายุมันความยืนตั้งหอกแนมแซมกามาอยากบอกป่าเฮนไปเฮนตามได้นับโดนเราเราโดนได้ปลื้มค่ะ
รดน้ำดำหัวอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราได้ล้างบาปหรือว่าในสิ่งที่เราพูดจาไม่ดีกับพ่อแม่หรือว่าญาติญาติหรือว่าคนที่เรานับถือค่ะยกโทษให้
The people of Ban Nor Lae also consider Songkran, the traditional Thai New Year, a significant day for the Dara-ang.
สมมุติว่าสงกรานต์เนี่ยศาสนาพุทธของของชนเผ่าดาล่างเนี่ยก็คล้ายๆกับคนไทยอ่าก็เล่นน้ำสงกรานต์เป็นปกติทั่วไป มันจะแตกต่างตรงกับคนไทยตรงก็คือการวัฒนธรรมในการถวายข้าวของในการพิธีการอะไรต่างๆจะแตกต่างจากคนไทยนิดหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่ากิจกรรมสังแกนถ้าภาษาชนเผ่าดาล่างก็คือสังแกนสังแกนนี่ก็จะเกิดขึ้นทุกก็จะตรงกับคนไทยทุกอย่างเลยตรงวันเหมือนกันมีสังสังขารล่องวันเน่าอะไรต่างๆมีหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือในในช่วงเดือนเมษายน
The Red Dara-ang in Bang Dang Nai still believe they're descendants of Nang Kinnari or Nang Doi Ngern.
จะสังเกตเห็นนะคะว่าความเป็นเอกลักษณ์หรือว่าความเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนของชนเผ่าดาราอ้างนะคะไม่ได้มีแค่ภาษาวัฒนธรรมแต่ว่ายังมีเรื่องของการแต่งกายด้วยค่ะ
Many tales about the origins of the Dara-ang people are intertwined with Buddhist ways, even stories of the ding, their traditional musical instrument.
ปู่ฤาษีบอกว่าเป็นพิณของพระอินทร์เอามาให้มาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้า คือพิณสามสายนะครับ ของดาราอ้างของดาราอ้างจริงๆนะครับ จะมีพิณสามสายเท่านั้นนะครับ ถ้านอกเหนือจากนั้นเขาจะดัดแปลงก็มีหนึ่งสายก็จะหย่อนหน่อยนึง สายอีกสายนึงก็จะแข็งขึ้นมานิดนึง คือปานกลางครับ ถ้าพูดถึงอีกสายหนึ่งก็คือจะตึงนะครับฤาษีบอกว่าหลานนะใช้ใช้ชีวิตให้มีค่านะครับนะใช้เดินสายกลาง อย่าไปหย่อนมาก อย่าไปเค็งมากนะ เอาเอาตามพระพุทธเจ้าที่พระอินทร์เนี่ยพิณตัวนี้ชีวิตเราจะเจริญประมาณนี้ครับ
Even their musical instruments carry implicit teachings. Too tight is not good. Too loose is not melodious. The middle path is the best. The ding has been a musical companion to the Dara-ang people for a long, long time. Originally, the ding was made from Mai Rak or Siam rosewood, or the rak tree or Anacardiaceae. This is a different family from the dok rak crown flower that's used in making garlands.
วัสดุที่ใช้ทำดิ่งนะครับในในอดีตนะครับ เพราะว่าเนื่องจากดิ่งใช้เป็นเครื่องดนตรีประจำกายของผู้ชายในการเกี่ยวพาราสีผู้หญิงอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงมีความหมายในเชิงของความรักนะครับ ไอ้ต้นต้นเนี้ยลุงแสนก็ทำดิ่งให้ผมอยู่ตัวหนึ่งก็บอกว่าไม้ที่ใช้ทำที่ดีที่สุดก็ต้องทำมาจากไม้เนื้อแข็ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม้ที่ทำจากต้นรักครับ ต้นรักก็จะเป็นต้นไม้ที่อยู่ในภูมิภาคนี้นะฮะจะขึ้นในความสูงนะครับที่ไม่สูงมากประมาณ สามร้อย ไม่เกิน แปดร้อย เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะครับ แล้วก็ปลูกไม่ได้ต้องให้ขึ้นเองตามธรรมชาติครับ ดอกจะมีดอกสีแดง และตัวเนื้อไม้เองก็จะมีมีเนื้อสีแดง แล้วก็เป็นไม้เนื้อแข็งที่มีน้ำหนักครับ เพราะฉะนั้นจึงเหมาะที่จะเอามาทำเป็นกล่องเสียง เมื่อเวลาดีดแล้วเนี่ยเสียงมันจะจะดังไม่ไม่ดังมาก แต่มันจะดังทุ้มนุ่มลึกก็เป็นตัวแทนของความรักที่ชายหนุ่มต้องการจะใช้ร้องประกอบดีดแล้วก็ให้เกิดเสียงเพื่อจะร้องเพลงประกอบการเล่าเรื่องเกี่ยวกับความรักนะ
Besides the wood used to make the ding, the various symbols on the head of this instrument also carry implicit meanings.
ลักษณะพิเศษของดิ่งก็คือทำจากไม้ท่อนเดียวนะครับ แล้วก็บริเวณตรงหัวดิ่งก็จะเป็นรูปนกครับ นกก็จะเป็นนกเขาเรียกนกนกคุ้มนะฮะนกนกคุ้มก็แสดงว่านกตัวนี้มันจะมีจะมี เขาเรียกมีอะไรครับมี อิทธิฤทธิ์ในการปกป้องคุ้มครองนะครับ บริเวณเวลาถ้าเกิดไฟไหม้มาอย่างเงี้ยครับ ตรงไหนที่มีนกนกคุ้มอยู่ตรงนี้ไฟมันก็จะไม่ลามไปตรงนั้น ตรงนี้ครับ ชาวดาราอั้งก็จะนำเอานกตัวนี้ครับมาเป็นส่วนประกอบตกแต่งเครื่องดนตรีที่เรียกว่าดิ่งนะครับ ดิ่งเนี่ยครับปกติจะเป็นเครื่องดนตรีใช้เล่นเฉพาะบุคคลนะครับ เป็นเครื่องเดียว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายเล่นนะครับ ก็จะมีเป็นเครื่องดีดนะครับประเภทเครื่องสายสามสายนะครับ แล้วก็ ดิ่งเนี่ยเดิมเดิมทีเดียวเนี่ยจากที่ผมเคยทำวิจัยนะครับ มาก็คือเก็บข้อมูลของ ลุงแสนลุงทีนะครับที่บ้านปางแดงนอกอำเภอเชียงดาวนะครับ แล้วก็จะมีพ่อยะมอเมืองนะครับ อยู่ที่บ้านนอแลนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็พ่อก็เล่าให้ฟังว่าตัวตัวดิ่งเนี่ยมันเป็นเครื่องดนตรีที่สำคัญนะครับ ที่ใช้ในการบรรเลงแล้วก็ประกอบการขับร้องด้วยนะครับของชาวดาราอั้งมันก็ถ้าถ้าจะเทียบก็คล้ายๆกับพิณนะครับ พิณในอีสานหรือว่าซึงในเชียงใหม่ที่ปกติก็นักดนตรีก็จะดีดด้วยนะครับ แล้วก็จะขับร้องด้วยนะครับ
Mister Ya Mo Muang is a musician who plays the ding and is well known and respected in Ban Nolae. This is a red Dara-ang group. Even members of the Black Dara-ang, like Mister Mong Bang Noi, play the ding. The Black Palaung, or Black Dara-ang, are still solidly connected to the Tung Guang Tong Monastery. Black Dara-ang are frequent visitors to any event held at this monastery, especially with the sand pagoda building events.
การที่หา ที่เราได้ถวายกองเจดีย์ทรายก็คือเป็นประเพณี ประเพณีดั้งเดิมก็คือเพื่อที่ จะได้ถวายบูชาแด่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์และเป็นวัฒนธรรม เพื่อที่ไม่ให้ประเพณีวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ดาราอ้างเสื่อมเสียหรือเสียหายไปนะครับ อันนี้ก็คือซึ่งวันนี้พี่น้องศรัทธาญาติโยมสำนักสงฆ์ทุ่งกวางทองก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันก่อเจดีย์ทรายหรือว่าทำกองเจดีย์ทรายซึ่งก็เป็นประเพณีดั้งเดิมของชาติพันธุ์ดาราอ้างทุกชนเผ่าที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยซึ่งก็จะมีทุกหมู่บ้านที่นับถือศาสนาพุทธนะครับ อันนี้คือวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่งของพี่น้องชาติพันธุ์ดาราอ้างครับ
We might not be very familiar with our black Dara-ang brethren because this group only recently migrated to live in Thailand.
ที่จำได้หาพี่น้องชนเผ่าชาติพันธุ์ดาราอ้างดำนะครับ ที่จำได้ก็คือมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่ปี สี่แปด และสำหรับหมู่บ้านทุ่งกวางทองก็ก็ซึ่งเป็นหมู่บ้านชนเผ่าดาราอ้างดำมีอยู่หมู่บ้านเดียวที่อำเภอแม่อาย แล้วก็ก่อตั้งหมู่บ้านตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พี่น้องชาติพันธุ์ดาราอ้างดำได้มาบำเพ็ญบุญกุศลบำเพ็ญประโยชน์ และช่วงเข้าพรรษาก็มาถือวัดปฏิบัติธรรมนอนวัดถือศีลแปด สำนักสงฆ์ของเราก็ตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชาติพันธุ์ดาราอ้างก็อพยพมาจากเข้ามาประเทศไทยก็คือมาอยู่ที่ดอยอ่างขาง เสียจากดอยอ่างขางก็มาก่อตั้งหมู่บ้านทุ่งกวางทองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อย่างนี้ครับ
Ta'ang or Palaung are names the Burmese use to identify this ethnic group. There are myriad reasons for the Dara-ang having to migrate, but there is one specific reason for their migration from Myanmar to Thailand.
ที่เข้ามาเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเบื่อที่จะถูกเกณฑ์ไปเป็นคนแบกฝิ่นสมัยก่อนตรงนั้นนะบริเวณรัฐฉานตอนใต้นี่มันอยู่ภายใต้อิทธิพลของขุนสานะครับกองทัพเมืองไตมันก็จะมีการสู้รบกันระหว่างขุนสากับกองทัพพม่าและกลุ่มคนชนกลุ่มอื่นด้วยเนื่องจากบริเวณนั้นเป็นบริเวณที่ปลูกฝิ่นพวกดาราอั้งเนี่ยเขาก็เลย บอกว่าแบบถ้าอยู่ที่นั่นเขาถูกเกณฑ์เกณฑ์เอาเสบียงไปเกณฑ์เอาคนไปช่วยแบกข้าวแบกของสู้รบกันนะครับเขาก็อยู่ไม่สุขก็ขอขอเข้าเฝ้าในหลวงนะครับเพื่อที่จะขอพระราชทานว่ามาพึ่งพระบรมโพธิสัมภารในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราท่านก็เมตตามีทรงเมตตาก็อนุญาตให้อยู่ที่ตรงบริเวณบ้านนอแลในปัจจุบันนี้นะครับ
This main reason for this migration into Thailand is the desire for peace. In Thailand, they feel no need to battle with anyone, and they don't want to lose anyone to the dangers of war.
ในหลวงก็ทรงอนุญาตให้อยู่ แล้วก็ให้โครงการหลวงเนี่ยส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้านนอแลพี่น้องดาอ้างปะหล่องเนี่ยสมัยนั้นให้เพราะว่าสมัยนั้นอ่ะที่มาอยู่ตรงนี้เขายังทำอาชีพปลูกทำไร่เลื่อนลอยปลูกฝิ่นที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนเนี้ยก็ยังปลูกฝิ่นแล้วในหลวงก็ทรงให้โครงการหลวงเนี่ยมาส่งเสริมอาชีพแล้วก็ให้ <coughs> ชาวบ้านเนี่ยเลิกปลูกฝิ่นและให้โครงการหลวงมาให้ปลูกพืชเมืองหนาวไม่ว่าจะเป็นพวกไม้ผลพืชผักอะไรต่างๆที่มันทดแทนในนี้ชาวบ้านก็เห็นด้วยก็ทำต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน
Nowadays, the Dara-ang people commonly grow cash crops such as oranges, pineapples, and tea. Those tea leaves still play a vital role in Dara-ang rituals. For example, the ceremony known as Gayom Dadia Kat is a Dara-ang wedding ceremony which requires tea leaves for the ritual.
ใบชาเนี่ยคือเขาบอกว่าถ้าทำพิธีอ่ะถ้าไม่มีใบชาทำไม่ได้ครับอย่างเช่นแต่งงานนะครับถ้าไม่มีใบชานะเพราะเขามีความเชื่อว่ามันจะหย่าร้างกันครับหย่าร้างต้องมีถ้าขาดไม่ได้เลยเพราะว่าเมื่อก่อนเขามันคนแก่เขาบอกว่าเคยมีไม่มีใบชาพอดีมันอยู่บนดอยเนาะมันมันห่างไกลพอดีหมดไม่ได้ไปซื้อพอดีจะแต่งงานพอดีก็เขาบอกว่าไม่น่าจะเป็นไรนะพอทำไปครับประมาณไม่ถึงเดือนก็หย่ากันครับทั้งนั้นว่ารักกันมากเลยมีความมีเรื่องจูงใจให้หย่าร้างกันไป
The tea plant or tea leaves that the Dara-ang use are not grown on short bushes as we usually see cultivated in tea-growing areas in the north. Instead, they're large trees from which leaves are harvested.
There's more to the story of the Dara-ang or Palaung. Come hear it together in the next episode of our documentary series, Journey of the Ethnic, that never ends.